Liu Bei's fame.
He still will have his revenge?
เขายังคงเลือกที่จะแก้แค้นอยู่สินะ
Yes.
ใช่แล้ว
I always knew Master Guan Yu
ข้ารู้แหละว่า ท่านกวนอูนั้นสำคัญต่อ
held a special place in our Lord's heart.
นายท่านเพียงใด
I know.
ข้าก็รู้ แต่การที่เรา
Though we oppose Wu in our fight,
ต่อสู้กับง่อก๊กในครั้งนี้
a battle fought merely for revenge
มันไม่ได้มีเกียรติยศเลยเลย มันทำเพียงเพราะ ต้องการแก้แค้นเท่านั้น
does not have honor.
I suppose.
ข้าเองก็คิดเช่น นั้นแต่เคยมีคนเคยบอกไว้
But one might also say
ว่า
that within his heart,
ในใจของนายท่านนั้นเปรียบเสมือนกับดวงดาว
he's constant as a star.
Hmm.
อืม มัน ก็ถูกของเจ้าแหละ
You're right. When it comes to his friends, above all else he is loyal.
เมื่อกล่าวถึงสหาย แล้ว เหนือสิ่งอื่นใดนั้นตัว เขาก็ยังคงซื่อสัตย์
And that supersedes all of the dogma.
และนั่นก็คือความเชื่อมั่นทั้งหมดของเขา
There's the proof right there.
แต่สิ่งที่แน่นอนนั้นเลย
Even in his position, he risks his life for a friend.
ต่อให้เขาจะอยู่ สูงส่งแต่เพียงใด แต่เขาก็พร้อมที่จะสละเพื่อพวกพ้องของตนเอง
He sacrifices for his brothers as he does for the land and its people.
เขา ยอมที่จะเสีย สละเพื่อพี่น้องเหมือนกับที่เขาเลือกที่จะเสียสละเพื่อแผ่นดิน
Yes.
นี้
He brings hope to the land.
ใช่ เขาคือความหวังของ แผ่นดินนี้
It is our duty to protect him and that hope.
และมันเป็น หน้าที่ของพวกเราที่ จะต้องปกป้องรักษาเขาเอาไว้ โอเคก็ต้องกราบสวัสดีคุณทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT SANGOKU นะทุกคนเป็นไงกันบ้าง หายหน้าหายตากันไปนานเลย เนื่องจากโปรแกรมอัดมีปัญหาเนี่ยก็เลย หยุดทำคลิปไปสักระยะหนึ่งเลยพอสมควรนะก็นี่ได้กลับมาทำให้ดูแล้วนะก็ในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็จะเป็นการยกทัพ สู้กับง่อก๊กทุกคนนะเพราะว่าเล่าปี่ต้องการจะแก้แค้นให้กับกวนอู
I shall avenge my brother no matter what the cost.
นั่นเองแต่ ว่าตามประวัติศาสตร์แล้วเล่าปี่ฝ่ายพ่ายแพ้ในศึก
Forward!
ครั้งนี้นะผมมา
Leave nothing of Wu left standing!
เนื่องจาก โอ้เปิดมากูก็โดนเลย แป๊บหนึ่งไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนานเล่นซามูไรมา อาจจะแบบเอ้ยเอาตามพลัง กูชนะ ผมอาจจะเหวอหนึ่งนะเออหน่อยเพราะว่าไม่ได้เล่นนานในเกมนี้อุ้ยโอ้โหโอ้โหแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทำไมกูโดนอยู่ฝ่ายเดียวเลยวะ โอ้โหแม่งบัฟพลังป้องกันด้วยไอเวนเทียกูยังไม่ขึ้นสองเลย ตายแล้ว รีบๆตายซะเออขึ้นเกียร์สองแล้ว บล็อกทำไม นี่ขนาดแบบเพิ่งจะเปิดเริ่มเกมมาเลือดผมแม่งเหลือเหลือต่ำกว่าครึ่งหลอดละอะไรวะ โคตรแย่เลยวะ มามานี่มามา อย่าบล็อกเยอะมึงอย่าบล็อกเยอะอย่าบล็อกเยอะงัด ทุบ กระเด็นไม่ตายด้วยเป็นไงล่ะทำไมแฟตมันดูไม่ค่อยติดเลยวะเนี่ยเออหรือว่าดวงผมมันไม่มีวะ แฟตมันดูไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่เลย ก็คือถ้าใครได้เคยศึกษาผมว่าในเอ่อ ในเหตุการณ์ครั้งนี้ผมมันเล่าปีก็จะถูกเผาค่ายนะผมมาแล้วก็หนีตายพ่ายแพ้ยับเยินนะผมมา ก็ไม่สามารถแก้แค้นกับกวนอูได้แล้วก็เตียวหุยก็ตายในศึกครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะผมมา แล้วก็เล่าปีแกก็กลับไปสิ้นใจตายทีหลังโอ้ ไอพวกกีกี้ทั้งหลายตายซะ อย่า ทุบข้างในมีแม่ทัพหนึ่งคนคนนิจิวะ เฮ้ย อะไรวะอ๋อมาตง ส่วนอ๋อไอ้นี่ผมแม่ทัพมาตงอะเสริมนิดนึงนะแม่ทัพฮองตงก็ตายในศึกครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะผมถูกไอ้ม้าตงนี่แหละเป็นคนสังหารเขานะผมนะ นี่เลย ถามว่าทำไมถึงรู้นะเพราะว่าจำได้จำได้เป็นอย่างดีเลย เฮ้ยมึงบล็อกอะไรกันนักกันหนาวะเฮ้ยโอ้โห ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ผมโดนตกประเด็นแล้วผมสามารถแบบตีลังกาพลิกขึ้นมาได้อีกรอบนี่ไม่ได้เล่นนานลืมแล้วต้องกดอะไร เหวอเหวอนิดนึงนะ พอดีแบบไม่ได้อัดนานไงโปเกมอนไม่ได้ผมก็ไปเล่นซามูไรแทนโอ้ This base belong to us now ตอนนี้ค่ายนี้เป็นของฉันแล้วตรงนู้นก็จะมีอีกหนึ่งคนไปจัดการก่อนเลยโอ้เตียวเปา จางบ่าว สำหรับใครที่รอดูเก็บอาวุธของซามูไรก็อดใจร้อยหนึ่งทนนี้ตอนนี้ผมคงต้องย้ายไปทำในภาคญี่ปุ่นเลยทุกคนนะเอาเก็บไว้ไปก่อนเนื้อเรื่องผมยังแบบยังไม่สามารถจะเก่งถึงขนาดแปล cutscene ภาษาญี่ปุ่นได้นะเอ้ย cutscene อ้าวชิบ <laughs> ขอโทษทุกคนผมกดผิด
Those cowards from
<laughs> ขอโทษครับ
fire?
ขออภัย
I should have seen this coming.
มันโลกไปหมดเลยอะเอออยู่ดีก็เผลอกด cutscene เลยขอโทษครับผม
Sorry to keep
ไว้เดี๋ยวแก้ตัวครั้งหน้าแล้วกัน
back and let me handle this.
นะ โอเคผมตอนนี้กำเหลงได้ทำการยกทัพมาขนาบตรงด้านข้างแม่น้ำแล้วผมมาและพอเราเข้ามาในเขตนี้เลือดเราก็จะถูกลดไปด้วยนะเพราะว่ามันร้อนมากเราโดนไฟเผาเรียบร้อยแล้วนะ
Attack Liu Bei's main camp.
นี่แม่ทัพหนึ่งคนว่าไงตายซะโอ้ติดแฟตด้วยติดแฟตติดแฟตอย่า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 เฮ้ย แม่งเอ้ยตีงกาหลบไม่ทันถอยไปโง่ถอยไปพวกโง่ถอยไป นะถอยไป จึกอ่ะ <laughs> ไปบอกไม่ได้ ต่อไปก็เป็นอุ้ยทำไมเลือดมันลดเยอะกันจังวะไอ้พวกนี้ Damage ก็ไม่โดนแต่ไม่เลื่อนลดเยอะจังเลยอ้าว นี่ใครเจียวขิม เปิดกูอีกแล้ว เฮ้ยบล็อกอีกแล้ว มึงบล็อกอีกแล้ว มึงยังบล็อกได้อีก โอ้โห มึงบล็อกอีกแล้วอะอะไรวะ บล็อกไม่หยุดเลยเวนเอ้ย ตายให้กูเถอะโอ้แม่งบัฟพลังโจมตีด้วยอย่าเผลอโดนมันตีนะทุกคนนะ อุ้ย แม่งโดนโอ้ ไม่ไม่กูจะตายตอนนี้ไม่ได้ไม่กูต้องเล่นให้จบกูไม่อยากอัดใหม่ เฮ้ยกำเหลงสวัสดีกดท่าไม่ตายต้อนรับเลยติดแฟตตายเหอะขอชุดเดียวหาย ชุดเดียวหายตายซะ ตายตายอย่างเดียวกำเหลง
It is up to us to open
ชี้แน่ตายซะ อย่าดูทรงแล้วไม่น่าจะตาย น่าไงว่าละ เฮ้ยมึงกิ้งไปไหนเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเออต้านพลังอ่าไอ้กำเหลงมึงแพ้กูแล้ว อย่าเรียบร้อยครับ <laughs> เฮ้ยมันเพราะอะไรวะทำไมอยู่ดีต้านชนะเฉยเลยเป็นไปได้ยากในหมวด Chaos เนี่ยโอ้ได้การ์ดด้วย อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นการตั้งโดยแบบไม่ตั้ง
Cannot be helped.
ตัวนะผมทำ
We must open the path to the Stone Sentinels.
ให้อีกฝ่าย นี่น่าจะแบบเสียเปรียบเลยนะ เออนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครอธิบายได้คอม เมนต์ด้วยที
The Stone Sentinels will let us through
นะ กูเกือบไปแล้วไง
confuse our enemies. It will give us time to regroup.
เพราะว่าตอนกิ้งไปมันมันไม่โดนสตันแล้วผมมาแต่ว่ามันก็ลดเลือดเราอยู่ดี นะ กูจะรอดไหมเนี่ย มีศัตรูเข้าไปข้างในนั้นหนึ่งคนนะมึงอย่าเข้าไปลึกกูขี้เกียจตามแม่งตามกูออกไม่ได้ หลงทาง อยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไง ไอ้นี่มึงว่าไงมึงว่าไงอย่าอย่าเพื่อเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยกดการ์ดมึนชิบหายแล้วกดข้ามมันตายเลย เดี๋ยวไม่ชัด โอ้ยผมจำได้เลยตอนอัดล่าสุดนะผมผมแพ้เพราะผมโดนแม่งกดการ์ดใส่เว้ยเออจริงๆ part นี้ผมเคยอัดแล้วรอบนึงนะแต่แม่งพลาดด้วย มันกดการ์ดใส่แม่ง stun ผมแล้วแม่งกดสามเหลี่ยมใส่เลยนะจ้วงทีเดียวแตก แรงโคตรโคตร นะอย่าไปเผลอโดนเลย ไปมาเราไปเคลียร์ต่อมันจะมีแม่ทัพเข้ามาแจมเพิ่มอีก นะ นี่เลยข้างหน้าเลยกำลังมา เฮ้ยลกซุนมาด้วยสวย ว่าไงจ๊ะลกซุน หัวม้าบัง อย่าบล็อกอย่าบล็อกอย่าบล็อก บล็อกอีกแล้ว กดท่าไม่ตายไปเลย ชี้แน่โลกซุน อย่า ตายตายตายอย่างเดียวติดแฟตติดแฟตตายซะ ตายตายเถอะขอร้องเฮ้ยโอเคสวยตาย เดี๋ยวมันจะกดการ์ดเอาแต่การ์ดมันเป็นการปล่อยไฟไงแล้วมันทำให้เราเสียจังหวะด้วยถ้าเราโดน นะและไอ้พวก แม่ทัพตัวประกอบทั้งหลายแม่งก็จะพร้อมใจสามัคคีฟันเรามากเว้ยเราก็จะตายเราก็จะแพ้ นะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งสวย ไม่ใช่สวยสวย โอ้โอโอ้โอดูเหมือนจะมีแม่ทัพได้ทำการเข้ามาทางฝั่งซ้ายนะคนโอ้ยการ์ดลืมดูไปได้ไงเนี่ย โอเคผมอะต่อไปก็ได้เวลาหลงทางแล้วทุกคนนะ ถึงทางเข้าสักทีนะรู้สึกว่าในนี้ก็จะมีเลือดให้เติมอยู่โอ้ดูเหมือนว่าจะจะโดนเข้าสามทางเลยวะนี่ไงไห ขอเลือดหน่อย โอ้ได้เจน แจกันมา เลือดเต็มครับผมตรงนี้กี่ตัววะเนี่ย โอ้โหเยอะเลย เฮ้ยลิงทองมา โอ้โหเยอะเหลือเกินเปิดการ์ดดิครับรออะไรแล้วกูก็วิ่ง วิ่ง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 ใครจะตายช่างหัวมันไม่รู้วิ่งไว้ก่อน นะ มันตามความเร็วเราไม่ทันหรอกเชื่อผมเถอะ ใช้ใช้ไปเลยครับอย่าไปเสียดาย นะ เวลาตายแล้วมันลำบากใจกว่าเยอะ <laughs> เล่งทองมึงอยู่ไหน master เล่งทอง เฮีย ปึกโดนใครบ้างไหมเนี่ย ไม่โดนใครเลย เล่งทอง อ้าวอยู่ตรงนี้จังหวะแจมแจมเปิดท่านตายอย่าลอยอย่าลอยมึงอย่าลอยมึงอย่าลอยเออมึงอย่าลอยฮะ เวลาลอย damage มันเบาติดแฟตยากด้วย สวยลาก่อนเล่งทอง ตายตามเพื่อนซีไปเลย นะ ตายตามเพื่อนกำเหลงไปเหลือมึง เหลือมึงแล้วโอ้โห โดนทุบ ฝึก เฮ้ยมึงเปิดการ์ดอะไรวะ เปิดการ์ดอะไรวะโหลโอ้ชิบหายแล้วปล่อยหินแป๊บนึงกิ้งก่อนกิ้งก่อน กลิ้งก่อนกลิ้งก่อนกลิ้งก่อนออกมาก่อน เฮ้ย จังหวะนี้แหละสู้เลยเอ้า <laughs> โดนทับอีก โอ้โอ้โดนซ้ำสองอีก โอ้ไอเราก็นึกว่าเราแบบเฮ้ยกูโดนเปิดการ์ดใส่แล้วเหรอเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดการ์ดเปิดบ้างกูเปิดบ้าง เนี่ยมันเปิดการ์ดใส่โอ้เลือดกูแดงแล้วไม่ โอ้ทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นว่าผมมันมันโดนหินทะลุผ่านตัวผมไปเลยไงแบบ stun แค่ stun ไม่ stun อะเออเราคิดว่าเราคงไม่เป็นไรแล้วมั้งที่ไหนได้แม่งยังทับอยู่เลยเสียเลือดฟรีด้วย ไม่มีใครตายให้กูเลยเหรอ ตายให้กูหน่อยก็ได้ ขอบคุณท่านเราปีที่เปิดการ์ดมันให้ เปิดให้อีกรอบนึงท่าน ข้าของงัดหัวมันหัวแตก เรียบร้อยสโลว์ด้วยอีกตัวนึงอยู่ไหนตัวเปิดการ์ดเนี่ยมึงหายไปไหนตายใช่ไหม ไม่ได้สังเกตแม่งโลกไปหมดแล้วโอ้โหรองเท้า ไม่มีของดีเลย โอ้โหแล้วมันเหลือศัตรูอีกสองทางแล้วกูจะลำเลียงเลี้ยงเลือดกูยังไงทีนี้เนี่ย นะ กู ยังไม่อยากแพ้ไม่อยากตายขี้เกียจอ่านใหม่กูเล่นมาขนาดนี้นะ มึงอยากกาดเยอะดิกูจะเรียนตีใส่หน้ามึงเฮ้ยกูโดนอะไรวะ กูโดนอะไรวะ โอ้โหแล้วแม่งลอย เวรแล้วโอ้เสียดายไม่ตายฟรี กูทำไม่กดกูก็ตายว่ะแค่นี้แหละ แป๊บนึง เฮ้ยแป๊บนึงกิ้งหลบก่อนกิ้งหลบใช้การกลิ้งเป็นประโยชน์ การ์ดอยู่ข้างหน้าแล้วก็เปิดไปเลยเออโอ้เลือดกูเหลือติ่งเดียว เฮ้ยกูจะตายอ่ะเนี่ย เออตายไปแล้ว ถอยได้ไหมที่เหลือมึงถอยเหอะถอยเหอะ ถอยเถอะตอนนี้นักธนูยิงกูสะกิดทีเดียวก็ตายเนี่ย ปล่อยกูไปเหอะ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวหอออกไปตามหาเลือดก่อน เดี๋ยวขอออกจากพื้นที่ไปหาเลือดก่อน ฝากด้วยท่านเล่าปี่เดี๋ยวข้ากลับมา โอ้โหเลือดแม่งเหลือติ่งเดียวอีกเวนเอ้ย เอ้ยท่านเล่าปี่ข้ากลับมาแล้วเป็นไงบ้าง ตัวรู้สึกจะมาพอดีเลยไปพร้อมพุ่งหน้าชน กี่คนไม่กลัวแล้วกูมีท่าไม่ตายแต่ไม่เอาดีกว่าล่อมาดีกว่า ล่อมาดีกว่าช่วยด้วยท่านขงเบ้งช่วยกันด้วย กดท่าไม่ตาย มึงอย่าบล็อกนะ เออขอตัว
You've been doing more than your share.
หนึ่งมึงอย่าบล็อกนะอย่าบล็อกนะ
I shall strive to follow your example.
โอเค wave นี้ชิวๆ <laughs> wave นี้ชิวๆสอง wave แรกแม่งอย่างตึง ตึงเกินดิบ้าเลือดแม่งเหลือเหลือกระต้อยหนึ่ง โดนลูกธนูสกิดทีเดียวตายแล้ว นี่มันจูล่งเวอร์ชั่นสู้ชีวิตนี่หว่า <laughs> แต่ดูทรงไม่เหมือนชีวิตจะสู้กลับ โอเคเราต้องออกจากตรงนี้ทุกคนนะไปเลยผมได้เวลาลงทางแล้วแล้วกูออกมาทางไหน <laughs> ได้จำทางได้หรือเปล่าแต่ก็ไม่รู้ โอ้โห เชี่ยออกถูกทางเฉย <laughs> ปกติแม่งหลงอย่างเดียวนี่โอ้ความมั่วเป็นเหตุเอ้ยหลบได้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  ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาตายเรียบร้อย น่าอยู่ดีก็มั่วออกมาถูกทางเฉยเลย นะ เอาตรงคือแบบแม่งมีแผนที่ไปเห็นก็เท่านั้นทุกคนนะ นะขนาดเราอยู่ฝ่ายเล่าปี่เรายังไม่เห็นทางออกเลย นะ ลึกลับซับซ้อนเหลือเกินเดี๋ยวขอลงไปเก็บซาลาเปาหรือไก่ข้างล่างนี้ก่อนรู้สึกจะมีแม่ทัพด้วยใช่ไหมได้เวลากระโดดลงไปย่า เยอะโอ้โห เชี่ยเชี่ยเดี๋ยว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  เฮ้ยทับโอ้โห โคตรฉลาดเลย เฮีย โอ้กูจะเติมเลือดมา โอ้ซาลาเปา ตอนนี้อะไรก็ได้สำคัญหมดอะ อะไรก็ได้มันทำให้เลือดกูแบบขึ้นไปเกินครึ่งอะสำคัญหมด โอ้สาดกระโดดมาได้แม่งดันฉลาดกว่าอีกแม่งเปิดหิน <laughs> กระบาดทับตัวแตกก็แม่งยังกระโดดทุบใส่เราอีกดีไม่ตาย ไปกันเลยพวกเราได้เวลาปิดฉากเกมนี้แล้วเราจะไปฆ่าซุนกวนกัน น่าไป พุ่งตรงเข้าไป ขี่ม้าขาวมาแล้วจ้าแล้วผมก็ไปเติมเลือดไปแล้วเดี๋ยว <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนเติมมาซะเยอะเลยนะ ไม่ไหวไม่ไหวมีเลือดเยอะก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะแม่งโดนสกิดสองสามทีก็หายแล้ว และยิ่งโอ้โหผมยังไม่คิดทุกคนอยากจะดูผมทำ Dynasty Warriors ภาคห้ากันต่อปะล่ะอยากผมกลับไปทำดีกว่า ผมทำได้นะชืบ อ้าวต้านได้เลยเหรอ โอ้เพิ่งรู้อ๋อเราไม่จำเป็นต้องกดท่าไม่ตายสวนไม่ได้โอเคนะ ก็โง่กดท่าไม่ตายสวน มาตั้งนาน
It is easy to cooperate with you.
นะ
After all,
สำหรับใคร ที่อยากจะเอ้
anyone can see what your next move will be.
ยจิวไทเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอเก็บจิวไทก่อน ขอเก็บจิวไทก่อนว่าไงจิวไทว่าไง ว่าไงจ้าฮัลโหล ตายซะจิวไทชี้แน่เดี๋ยวเราตายของมึงแล้ว อย่าข้ารับใช้แห่งงอกก็กันเลย ก็เท่านั้นแหละ นั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวผมขอไปเอาเลือดเพิ่มนิดนึงแล้วกันเพราะว่า ซุนกวนไม่ใช่ธนูแล้วจำไม่ได้ธนูสายฟ้าแบบเดี๋ยวไม่แน่ใจตัวนั้น ไปเติมเลือดมาไว้เยอะๆก่อนนี่เลย วิธีดูว่าหายตรงไหนก็ง่ายๆทุกคนจุดปล่อยทหารเนี่ยมันมีชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ไปเก็บมา ว่าไงซุนกวนซุนกวนอยู่ไหนไม่รู้แต่กูเปิดการ์ดมาแล้วอย่า ชี้แน่โอ้ซุนกวนมาดี ไปเปิดธนูเลยล่ะไปเปิดธนูล่ะ ฮะมึงไม่เปิดธนูเหรอหืมหืม หืมมึงอยู่ไหน หืม อย่าอาฮะเปิดสักทีสินะ มันช้าไปแล้วล่ะซุนกวน มันช้าไปแล้ว มันช้าไปแล้วมึงเปิดช้าไปกูมีท่าไม่ตายพอดี ว่าไงจ๊ะ ฮะเอ้ยมึงจะไปทุบมันทำไมล่ะเฮ้ยเดี๋ยวแม่งไม่ตายแม่งลอยแล้วแม่งดำไปเออติดแฟดสวย
Brother,
ไอ้บ้าแม่งดันทุบอีก ดีนะว่าติดแฟดไม่งั้นแม่งเสียของเลยตรงๆกลัวมันไม่ตาย เออ ชนะแล้วกวนยู เว้ยกวนอูเขาบอกว่าเจ้าจะมองอยู่ โอเคเฮ้ยผ่านสองภารกิจเลย เรียบร้อยผมในสุดพวกเราก็ชนะแล้วแล้วกูก็ไม่ตายในคลิปนี้ด้วยสุดยอดไปเลย วู้
I don't know.
ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ
Was I wrong this entire time?
ข้า คิดผิดมา ตลอดเวลาเลยอย่างนั้นเหรอ
Or
หรือว่าข้านั้นมีความทะเยอทะยานมากจนเกิน
did I just overestimate my own ability?
ไป เชื่อตัวเองมากจนเกินไป
I cared for the people,
ข้าเอาใจใส่ ดูแลประชาชนของข้า
and because of it, they all risked their lives.
จนพวกเขานั้นสละชีพเพื่อตัวข้าเอง แต่มันจะไป ได้อะไรในเมื่อพวกเขาต่างก็
What was it all worth?
ตายกันไปแล้ว
So many are dead.
So,
ท่านคิดจะล้ม เลิกอุดมการณ์ของท่านอย่างนั้นเห
will you now quit your chosen path?
รอ
Of course, it is for you to decide.
แน่นอน ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับตัวของท่านเอง
I lay down my spear at your feet.
ข้าขอเลือกวางหอกของข้าเอาไว้ ภายใต้แทบเท้าท่าน
My lord, if within your heart you still care,
นายท่าน ถ้าหากว่า ภายในใจของท่านยังคงให้ความ สำคัญต่อหน้าที่
then your duty is to fight for the people.
อยู่ ท่านจงต่อสู้เพื่อประชาชน
You must move beyond this battle.
เถิด
Find a path through your sorrow.
ท่าน จะต้องก้าวไกล ท่านจะต้องผ่านความโศกเศร้า เหล่านี้
For as long as my lord moves forward,
ตราบเท่าที่นายท่านยังคงเลือกที่จะ เดินหน้าต่อไป
I, Zhao Yun, will continue to open the path with my spear.
ข้าจูล่ง จะขอใช้หอกของข้า ร่วมเปิดทางเดินให้กับท่านเอง
Yes, Zhou Yun.
ใช่แล้ว จูล่ง
Yes.
ใช่แล้วล่ะ
Thank you.
ขอบใจมาก โอเคก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับ Dynasty Warrior ภาคที่หก เนื้อเรื่องของจูล่งนะผม part ที่ห้านะทุกคน เป็นไงกันบ้างผมชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบกันเนี่ย ฝากคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจให้กับ NAT SANGOKU กันหน่อยนะครับผมมาก็ ผมเอ่อไม่ได้พูดให้จบนะในคลิปผมถามคนดูว่า จะได้ผมกลับมาทำ Dynasty Warrior ภาคห้าหรือเปล่าคือว่าถ้าได้ผมทำผมทำน่าแต่ผมขอเลือกเล่นระดับ hard นะเพราะว่า มันไม่สามารถหาเลือดเติมได้จริงๆทุกคนถึงมีมันก็มีนิดเดียวนะซึ่งผมไม่ไหวจริงๆก็ต้องขออภัยนะผมซึ่งถ้าไม่สามารถจะสะดวกเล่นโหมด Chaos ให้ได้นะผมมาสำหรับ Dynasty Warrior ภาคห้านะครับผมก็ในส่วนของ อ่า Samurai Warrior ภาคสองสอนเก็บอาวุธครับผมของตัวละครผมจะขอทำการรีเซ็ตกลับมาเริ่มต้นที่ ยูคิมุระใหม่กันนะแต่ผมจะไม่เปิดด้วยยูคิมุระเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะเปิดด้วยตัวอะไรดีนะเพราะว่าผมย้ายมาทำโซนญี่ปุ่นแล้วไงเออก็ไม่ทำของโซน ยู เอส และนะผมก็อดใจเรานิดนึงเพราะผมก็ ยังไม่ค่อยช่ำชองเรื่องภาษาญี่ปุ่นเท่าไหร่นะก็ หวังว่าคุณผู้ชมจะให้การสนับสนุนนะผมแล้วก็คอยให้กำลังใจกันอยู่นะครับผมมา ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบาย